อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ยังอยู่กันที่ประกันสังคม
ฮะ ครับ
เขาบอกว่าสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ได้มีการจ่ายเงินประกันตนไปแบบเต็มจำนวน
อ๋อ
เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้รัฐบาลประกาศว่ามีการลดเบี้ยส่งของม 40 ทีนี้บางคนอ้าวส่งเต็มไปแล้วทำยังไงดี
เออ อ๋อเพราะว่าบางทีต้องรอให้ประกาศอะไรก่อนใช่ไหมล่ะอืม
ใช่นะครับทาง ประกันสังคมเขาก็บอกว่า ไม่ต้องกังวลนะครับก็เก็บหลักฐานเอกสารต่างๆเดี๋ยวเขาจะจัดการให้
อืม ครับ
รายละเอียดในเรื่องนี้นะครับทางท่านบุญส่งทัพชัยยุทธนะครับเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมก็บอกว่าตามที่พระราชกฤษฎีกาได้ประกาศลดอัตราเงินสมทบให้ผู้ประกันตนม.40 เหลือ60% นะครับ 6 เดือนในช่วงเดือนกุมภาถึงกรกฎาคม 2565 ทีนี้บางคนที่จ่ายไปแล้วนะครับอัตราเดิมเนี่ยที่จ่ายไป70อัตราใหม่จ่าย42
ครับ
บาทต่อเดือน
อืม
หรือว่าทางเลือกที่2จากเดิมที่เคยจ่ายไป100 บาท อัตราใหม่จ่าย60แล้วก็ทางเลือกที่3ที่คุ้มครองมากที่สุดก็คือจ่ายไป300 อัตราใหม่จ่ายเป็น180
ครับ อืม
บาทนะครับ
โอ้โห
กรณีนี้ก็ผู้ประกันตนที่จ่ายเกินไปเนี่ยนะครับก่อนหน้าที่จะประกาศตัวนี้จะออกมานะครับสามารถไปยื่นคำร้องขอรับเงินคืนในส่วนที่ชำระเกินได้นะครับวิธีการก็คือเข้าไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มขอรับเงินคืนนะครับหรือแบบฟอร์มที่เขาเรียกว่าสปส
อืม
1-40/7 นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะครับแล้วก็แนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีของผู้ประกันตน
อื ม ครับ
ส่งทางไปรษณีย์มาที่สำนักงานประกันสังคมถ้าอยู่ในกรุงเทพส่งไปที่ สำนักงานประกันสังคมในกรุงเทพมหานครพื้นที่นะครับถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งไปที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดคือไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานประกันสังคมเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิด
อืมครับ อื ม อ่าอ่าครับ
นะครับแล้วก็ทางประกันสังคมเขาก็จะโอนเงินเข้าไปตามสมุดบัญชีนั่นแหละ
โอ้ได้ถึงเมื่อไหร่นะน้องเก่ง
อันนี้แหละครับต้อง
โอ้
คือช่วงคนที่ส่งเกินไปกุมภาถึงกรกฎาคม 65เนี่ย
อ่าฮะ โอ้โห
นะครับเพราะว่าอย่างที่พี่อ๊อฟบอกเมื่อสักครู่ไป บางคนส่งไปก่อนที่ประกาศจะออกมา
อ่าเพราะเดือนนี้กุมภามีนาเมษาในช่วง3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ถูกต้อง
อาจจะมีคนที่ชำระเกินไปก็ขอคืนได้
ขอคืนได้ไม่ต้องกลัวนะครับ
เออใช่แต่อันเนี้ยเขาช่วยถึงกรกฎาเลยนะเท่ากับโอ้โหหกเดือนเต็มๆเลย
ใช่ ก็รอลุ้นว่าหลังกรกฎาจะมี
ต่อเปล่า
ต่อหรือเปล่า <laughs> ครับ
<laughs> ครับ